หงส์ต้องทุ่มถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ปิดดีลกอร์ดอนในครั้งนี้ให้จงได้ เอาละยังไงอุ่นใจสล็อตเผยโซบ็อกสไลด์ไร้ชื่อเกมยำใหญ่แมนยูเพราะว่าอยากจะให้พักอยู่เฉยๆเท่านั้น ลิเวอร์พูลชนะแมนยูไป สามต่อศูนย์ เก็บตกหลังเกมปริสั้นนัดหงส์กระซวกผีปิดทัวร์อเมริกาในครั้งนี้ เอาละยังไงสล็อตยิ้ม ทีมทุบผีได้แต่มีเรื่องต้องปรับปรุงแก้ไขนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลอาจต้องทุ่มเงินก้อนโตประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนปีกทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยลิเวอร์พูลที่เริ่มต้นยุคใหม่กับอาร์เน่ สล็อตซึ่งเข้ามาทำทีมต่อจากด้านของฝั่งเจเกนครอฟยังไม่ได้แข้งใหม่เสริมทัพแม้แต่รายเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะปล่อยผู้เล่นบางรายออกไปจากทางทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งโจเอลมาติฟ ติเอโก อัลคาโตราและก็อาเดรียนชามิเกลหงแดงต้องการแข้งหน้าใหม่สามตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาฟกองกลางตัวรับและก็ตัวรุกริมเส้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอนโทนี กอร์ดอนของนิวคาสเซิลซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักในเวลานี้ซึ่งงานนี้อินดิเพนเดนต์สื่อในอังกฤษระบุเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลอาจต้องยอมจ่ายหนักมากถึง แปดสิบ ล้านปอนด์บวกกับค่า add-on เพิ่มเติมถึงจะมีโอกาสในการคว้ากอร์ดอนเข้าสู่รังแอนฟิลด์นะโดยเหตุนี้ลิเวอร์พูลอาจต้องใช้วิธีขายนักเตะบางรายออกไปเพื่อจะหาเงินเข้ามาเพิ่มหรือไม่ก็เสนอนักเตะเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการยื่นให้กับนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้ก็พยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่เพื่อจะรั้งอดีตแข้งเอเวอร์ตันในครั้งนี้ให้จงได้เช่นเดียวกันนะ เอาละยังไงงานนี้อาร์เน่ สล็อตออกมายืนยันว่าสาเหตุที่โดมินิค โซบ็อกสไลไม่มีชื่อในเกมที่ลิเวอร์พูลไล่ถล่มแมนยูไป สามต่อศูนย์ เป็นเพราะเขาต้องการจะให้นักเตะพักเฉยๆไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดโดยอาร์เน่ สล็อตออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะคู่อริตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรณสนามวินเรียนไบรท์สเตเดียมเมืองโคลัมเบียมณรัฐแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสล็อตถูกถามว่าทำไมโดมินิค โซบ็อกสไลแดนกลางคนสำคัญของทีมไม่มีชื่อในเกมนี้ซึ่งคำตอบของกุนซือชาวดัชก็คือผมมองว่าการทัวร์ปริสั้นดำเนินการมาถึงวันที่ สิบสาม ในขณะนี้แล้วโซบ็อกสไลลงฝึกซ้อมครบทุก session แล้วและก็ลงครบทุกเกมแล้วและแมตช์ล่าสุดเพิ่งจะจบไปอีกเพียงแค่สองวันที่ผ่านมาเขาน่าจะมีอาการล้าเล็กน้อยซึ่งเราเองนั้นไม่ต้องการจะต้องเสี่ยงส่งเขาลงสนามหรอกนะเพราะเดี๋ยวทุกคนจะบินกลับลิเวอร์พูลคืนนี้และในวันอังคารผู้เล่นทุกคนจะตามหาสมทบด้วยในขณะนี้ฉะนั้นเราต้องการที่จะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยขุมกำลังครบมือและไม่ต้องการจะเสี่ยงส่งเขาลงสนามในเกมวันนี้ เอาละยังไงรายการฟุตบอลนัดกระชับมิตรปีซีซั่นในช่วงวันอาทิตย์เมื่อเช้านี้นะฮะณสนามมิเรียนบริดจ์สเตเดียมเซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกาในผลการแข่งขันลิเวอร์พูลชนะแมนยูแบบโหดร้ายไป สามต่อศูนย์ เลยนะเดี๋ยวกันนี้เรามาดูประเด็นหลังเกมกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันแดงเดือดนอกรอบ โดยกันนี้จากกรุงเทพเมืองฟ้าอมรในช่วงนั้นที่ผีฟาดทางบ้านลิเวอร์พูลไป สี่ต่อศูนย์ ย้ายไปสาดแข่งกันที่เซาท์แคโรไลนาอเมริกาสำหรับแดงเดือดนอกรอบลิเวอร์พูลปะทะแมนยูรอบนี้เป็นเกมสุดท้ายและของทั้งคู่ในการออกทัวร์ไปดิสั้นแดนลุงแซมด้วยกันก่อนจะบินกลับอังกฤษพร้อมกันซึ่งอาร์เน่ สล็อตก็มีการปรับเปลี่ยน สิบเอ็ด คนแรกของพวกเขาเพียงแค่ สอง ตำแหน่งเท่านั้นจากเกมก่อนที่เบียดชนะอาร์เซนอลก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้กับพนักของไรอันกราเฟนเบิร์กเสียบลงตัวจริง โดยเควินเคเรเฮอร์เฝ้าเสาหลังบ้านจากซ้ายไปขวามีคอสตาสซิมิคาส อิบราฮิมาโกนาเต้ จาเรลคอนซา คอนเนอร์แบชรี ส่วนสามมิดฟิลด์ใช้ฮาวิเอเรียช ไรอันกราเฟนเบิร์ก เคอร์ติสโจน และก็ให้ฟาบิโอคาร์เมนโย ยืนปีกซ้าย Mohamed Salah อยู่ปีกขวา ตำแหน่งที่เขาถนัด และก็หน้าเป้าใช้ตีโก้โชตาฝั่งอีริกเทนฮากปรับเยอะพอสมควรจากนัดก่อนที่อัดเรอัลเบติสไป สามต่อสอง แต่ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้ยังมีหลายรายที่เป็นสมาชิกทีมชุดใหญ่อยู่นะโดยประตูเป็นมือหนึ่งก็คือองเดรโอนาน่าเผยหลังมีแฮร์รี่เอมเอส วิกเตอร์รินรินดอฟ จอห์นนี่ อีแวน อารอนบามิสกา มิดฟิลด์ใช้กาซิเมโรยืนคู่เจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปี โทบี้คอริเยอร์ ส่วนนารุกให้มาคาเรดฟอร์ดอยู่ซ้าย เมสัน เมาส์ตรงกลาง อามัดดิยันโรขึ้นทางด้านขวา และก็หน้าเป้าจดอนซันโชไปลองของอีกหนึ่งนัด ต่อมาข้อที่สอง โซโบหายไปไหนหนึ่งในจุดที่น่าจับตานอกเหนือจากความชัดเจนแล้วว่าวาตารุเอนโดไม่อยู่ในแผนในการทำทีมคือการหายไปของโดมินิค โซบ็อกสไลกองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลแต่ว่าไม่ปล่อยให้คาดเดาอะไรกันไปเยอะอาร์เน่ สล็อตแจ้งเองว่าสตาร์ฮังการีมีปัญหาความฟิตเล็กน้อยเลยไม่เสี่ยงส่งเขาลงสนามจะดีกว่าในขณะนี้เขาไว้ใจว่านี่เข้าใจดีว่านี่คือวันที่ สิบสาม ในการออกทัวร์ของเราแล้วโดมินิกนั้นมีส่วนร่วมกับเราในทุกๆเกมทุกการซ้อมโค้ชนัทเราออกบอกว่าและเราก็เพิ่งเล่นเกมที่แล้วเมื่อช่วงสองวันก่อนนี้เอง โดยมันมีความเหนื่อยล้ากันแน่นอนอยู่แล้วและผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงทุกกรณีเพราะเราเนี่ยเดินทางกลับทางด้านของลิเวอร์พูลกันทันทีในค่ำคืนนี้จากนั้นวันอังคารนักเตะทุกคนจะเข้ารายงานตัวดังนั้นจึงต้องการจะเริ่มต้นตรงนั้นพร้อมๆกันกับการมีทุกคนอยู่เราไม่อยากจะเสี่ยงเขาในวันนี้ในขณะนี้ ข้อต่อมาความคมมันผิดกันนะที่จริงแมนยูควรได้ประตูทั้งลูก หนึ่งต่อศูนย์ หรือ หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าหากว่าเมสันเมาส์จะฉกฉวยโอกาสของตนเองได้ดีกว่านี้แน่นอนว่าหนึ่งก็คือต้องชมเชยเควินเคอร์เฮอร์ที่เซฟไว้ได้ทั้งสองจังหวะแต่แง่หนึ่งก็ชัดเจนแล้วว่าเมสันเมาส์ไม่เฉียบคมมากพอในการปิดสกอร์ซึ่งนี่ก็คือฟุตบอลถ้าเขาทำไม่ได้ก็รอโดนไปก็แล้วกันและสิบนาทีต่อมาลิเวอร์พูลจะประตูนะฮะนำเข้าจากโอกาสในการสับไกลแรกของฟาบิโอคาเวนโจที่สลับขาจอห์นนี่อีแวนเข้าเสาไปในครั้งนี้นาทีสามสิบหก Mohamed Salah ชนะการดวลกับโชบี้คอริเยอร์จนหนีไปสุดเส้นหลังขวาก่อนตบเข้าไปที่หน้าปากประตูตรงนั้นมีเคอร์ติสโจนเข้าชาร์จได้ง่ายดายและก็นาทีที่หกสิบเอ็ดนะฮะติโก้โชต้าตวัดยิงไปติดเซฟองเดรโอนาน่าและบอลก็เด้งเข้ามาข้างหน้าเสร็จนะฮะคอสตาสซิมิคัสปิดสกอร์ในครั้งนี้แบบไม่เหลือ ข้อต่อมาขึ้นให้เร็วลงให้สุดหนึ่งยุทธวิธีที่อาร์เน่ สล็อตนำมาใช้ในเกมเกมนี้และเห็นผลเป็นอย่างดีก็คือขึ้นให้ไวลงให้ไวและเวลาบุกคือเดินหน้าด้วยความเร็วสร้างจังหวะจบให้ได้อย่าให้เสียเปล่าและเมื่อต้องตั้งรับการก็ถอยร่นไปแพ็กเกมสุดตัวตั้งกำแพงรับมือเกมของแมนยูกันแทบจะทั้งทีมโดยหมักลักษณะนี้ทำให้แมนยูไม่อาจตั้งเกมกันได้สะดวกรวมถึงเมื่อมีโอกาสก็วืดวาดไปเองเสียหมดกระทั่งเกมจบด้วยสกอร์ขาดลอย สามต่อศูนย์ และที่สุดแล้วลิเวอร์พูลก็ชนะมาได้สามเกมซ้อนในทริปทัวร์อเมริกาส่วนแมนยูขึ้นขึ้นลงลงชนะสลับแพ้แม้อาจจะพอได้อ้างว่าตัวเองไม่ครบแถมเสียเบรนี่โยโรกับรัสซุสฮอยรุนไปแต่ก็ชัดเจนว่าการบ้านกองโตยังรอให้เทนฮากสะสางอยู่ก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่นะ ต่อมาก็จะเป็นสล็อตปะทะกับทางด้านของเทนฮากเม่งสองเม่งซึ่งในอดีตการที่ผ่านมาอาร์เน่ สล็อตปะทะกับเทนฮากมาแล้วหลายหนในเอเดวิชีลีกเนเธอร์แลนด์เพราะว่าต่างฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะฝั่งละสองครั้งคือ สองพันสิบเก้า สล็อตฐานะกุซืออาแซกอัลมาสยบชนะอาแจ็คของเทนฮากได้สองหน หนึ่งต่อศูนย์ และ สองต่อศูนย์ ไป สองพันยี่สิบเอ็ด เทนฮากชำระแค้นเอาคืนเมื่ออาแจ็คกำราบเฟเนนูร์ดของสล็อตได้ทั้งสองรอบเช่นกันคือ สองต่อศูนย์ และก็ สามต่อสอง สำหรับแดงเดือดนอกรอบผลนี้แม้ไม่ถูกนับเป็นเพิ่มสถิติเมื่อเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่นแต่ก็ชัดเจนแล้วณตรงนี้ว่าสล็อตชนะในทุกมิติด้วยสกอร์ที่ขาดลอยมากถึง สามต่อศูนย์ ที่ปรากฏขึ้นจึงเป็นเรื่องน่าจับตามองกันยาวๆเลยว่าปีที่สามของเทนฮากในการคุมทัพปีศาจแดงกับปีแรกของสล็อตที่รังหงแดงจะปรากฏผลเป็นอย่างไรในท้ายที่สุดในครั้งนี้นะ และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้านะฮะอีกแป๊บเดียวแดงเดือดของจริงก็จะมาถึงโดยพ้นจากเกมนี้ต่างฝ่ายต่างจะกลับไปเฝ้าบ้านลิเวอร์พูลมีปรีซันเจอกับเซบีย่าอีกนัดในแอนฟิลด์อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมส่วนแมนยูไม่มีแล้วแต่จะเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะดวลกับแมนซิตี้ในวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนั่นหมายถึงพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ นะฮะกำลังคอยท่าอยู่ไม่ไกลแล้วโดยตอนนี้ทั้งต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ได้นักเตะกลับมาฟูลทีมด้วยซ้ำไปและที่สำคัญแดงเดือดของจริงเล่นจริงเจ็บจริงก็รออยู่ในอีกเพียงสามเกมของเอ่อหรือว่าเกมที่สามของซีซั่นใหม่นี่เองโดยลิเวอร์พูลเยือนอิปสวิชทาวน์เย่าเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เจอแมนยูส่วนแมนยูเจอฟูแล่มเยือนไบรตันแล้วก็ไปเย่าลิเวอร์พูลซึ่งรอกันอีกนิดเดี๋ยวรู้กันเลยได้เลยว่า สามต่อศูนย์ ในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นแบบไหนหรือจะไปทางหวยเลขซ้ำในวันนั้นอีกครั้งหรือไม่และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันครับ